Favorite ของหวานทั้งหมดค่ะ The best ค่ะ มันดีมาก ดีมาก ตายห่ากันไปเลยอ่ะ ตายไปเลยเลิศ สวัสดีค่ะ แฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีเสือแล้ว แล้วก็เป็นปี 2022 ด้วย ซึ่งเทปเนี้ยเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่า favorite ของหวานเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้เราก็เลยมาบุก Beauty Hall ของพารากอนเลย
ชอบอะไรเดินไปเลย แล้วไปถามราคาไปถามคุณประโยชน์ไปถามคุณสมบัติของมันให้มันปังๆไปเลยดีกว่ามานั่งพูดนั่งคุยกันอยู่ที่บ้านเพราะว่า
แบบนั้นหวานเคยทำแล้วหวานรู้สึกหวานไม่ค่อย enjoy life เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าหมวดแรกจะเป็นอะไรนะคะนี่ค่ะไปตามกันมาเลยค่ะ Foundation แล้วก็ powder ส่วนตัวเนี่ยใช้ foundation น้อยมากแต่ใช้ cushion เยอะกว่า
ในเมืองไทยมันใช้ cushion ได้เหรอคะแม้มันจะไม่เยิ้มไป
ไม่เยิ้มค่ะโชยโชยจะบอกว่า cushion คือบางมากใช้ cushion คือแตะไปปุ๊บ ง่ายมาก นี่ค่ะ cushion ที่หวานชอบที่สุด และก็ชอบมาหลายปีแล้วนั่นก็คือนี่เลยเป็น cushion ของ Laneige นะคะ Neo Cushion คนที่แบบหน้ามันนิดนึงใช่ไหมคะ ก็จะใช้แบบนี้เป็นเนื้อ matte แต่ส่วนใครที่เป็นสาวผิวแห้ง หรือว่าสาวที่ชอบแบบว่าให้หน้าดู glow ให้หน้าดูฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลี ก็ใช้สีชมพูได้
เนี่ยแล้วคุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยหวานว่าพัฟของเขาเนี่ยมันจะเป็นรูๆใช่ปะเวลาตบไปที่หน้าแล้วว่าหวานว่าไอ้พวกไอ้รูๆพวกนี้มันก็อาจจะช่วยแบบช่วยกันปกปิด
หวานก็เลยจะสมมติว่าเวลาที่หวานออกกอง outdoor อะไรอย่างเงี้ยหวานก็จะใช้ cushion แบบ matte เพื่อที่ว่าหน้าเราก็ไม่ไหลเยิ้มถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเวลาที่ไปออกกองที่อยู่ในสตูอย่างเงี้ยหวานก็จะใช้แบบนี้นิดนึงเพื่อทำให้หน้าเราดูไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายดีไหมคะแบบ
The best ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะสาว
1,350 บาทค่ะ
1,300
ได้ตัวเนี้ย1ตัว แล้วก็ได้ refill 1อันถูกมาก
ขอบคุณนะคะ แป้งฝุ่นที่หวานชอบคือจริงๆนะว่าหวานเป็นคนได้เครื่องสำอางจากแบรนด์ต่างๆค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะหวานลองแล้วเนี่ยทุกแบรนด์ดีหมดเลยแต่ที่ชอบเนี่ยหวานชอบอันนี้จริงๆใช่ชอบโซฟาซูเขาดูตลับเอยมันดูแบบ hygiene มากอะไรอย่างเงี้ย
ใครพกก็ดูเก๋
ถูกต้อง
ใช่แล้วก็เนื้อสัมผัสอะค่ะ ก็จะให้ความแบบโปร่งแสง
เนื้อมันนุ่มมากใช่
ระหว่างวันไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเป็นคราบสามารถ touch up ได้ระหว่างวันได้
มันเบามาก
พับเขาอะค่ะ คุณสมบัติพิเศษเขาก็จะนุ่มเวลาทาไปอะเนื้อแป้งจะไม่ค่อยติดที่พับจะติดอยู่ที่หน้า
จริง พับเหมือนปุยนุ่นมาก
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคุณพี่
1,900 บาทค่ะมีให้เลือก 3 เฉดสีมันจะ
ใช่ มันเป็นแป้งโปร่งแสงมันก็คือ translucent นั่นแหละแต่ว่าใครสะดวกสีแบบไหนก็ชอบหวานก็เอาขาวสุด The best ค่ะ
contour และไฮไลท์ก่อนได้ไหม
contour ไปนี่เลยค่ะ ของ Tom Ford เนี่ยตัวนี้เขาโด่งดังมานานมากๆแล้ว
อันนี้จะเป็นสีแบบเอาไว้ทำแบบ shading ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชอบจริงๆแล้วก็อันนี้ก็มีไฮไลท์ในตัวด้วย
มันเป็นแบบครีมใช่เราลงก่อนที่จะลงแป้งอันนี้เท่าไหร่นะคะ
3,200 ค่ะ ประมาณ 3,200
3,200 ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หวานชอบมากอันนี้
อ่ะและตัวไฮไลท์ที่หวานชอบนะคะก็คือนี่เลยเป็นของ Charlotte Tilbury มันจะเป็นตัวนี้ค่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยมันใช้ง่ายมากๆเลยแล้วก็เกลี่ยก็คือสวยคุณสมบัติยอดเยี่ยมนี้คืออะไรครับ present สิคะสาว
ไฮไลท์ตัวนี้นะคะ คือเขาจะแบบไว้สำหรับตัว on top อีกทีทำให้หน้าดูมีมิติขึ้นมาทันที
จริง
แต่เวลาหวานใช้อ่ะหวานใช้หลังรองพื้นเสร็จแล้วหวานลงอันนี้ก่อนแล้วค่อยลงแป้งแป้งมันซึมไปผิวแล้วน้องคนนี้เขาจะกระ
โดดออกมาเลยเลิศมากตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะซิด
สวย 1,550 บาทค่ะ
แต่ว่าใช้ได้นานมากสวยมากค่ะต่อไปค่ะ
คือที่เขียนคิ้วกับปัดแก้ม
เอ้าที่เขียนคิ้วอันนี้เลยค่ะไม่ต้องไปไหนอันเนี้ยใช้แล้วแบบชอบมากเพราะว่าปลายเขาอะมันแหลมมาก
เขียนง่ายมากและที่สำคัญชอบอันนี้ของเขาด้วยแปรงปัดเขาว่า
มันเล็กใช่ไหมคะแล้วมันก็คมเวลาเราเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือดีมาก
เห็นไหมคะปัดคิ้วก็คือดีดูสิ
อุ้ยหัวเล็กแหลมเปียว
มันเล็กมากแล้วเขามีให้เลือกหลายสีมากแล้วสีแต่ละสีก็คือสวยปัดจริงแล้วแบบ
มันทำให้คิ้วเราแบบเป็นธรรมชาติด้วยอ่ะอันเนี้ย
ไม่ดูเป็นแบบ
เสร็จคิ้วเนี่ยคือหวังมาคู่นี้เลยและนี้กี่บาท
1,250 บาทค่ะ
1,200ก็คือใช้ได้นานอ่ะคุณผู้ชมอันเนี้ยต่อไปนะคะคือปัดแก้มตัวปัดแก้มจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยแล้วก็ขาดไม่ได้ด้วยนะอันเนี้ย สีปัดแก้มที่ใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี่ก็คือ Hourglass นะคะซึ่งตัวปัดแก้มเขาว่า
สวยมากแล้วเขาจะเหมือนเป็นลายหินอ่อนจะมีแบบสีด้วยมีไฮไลท์ผสมกัน
สีเนี้ยคุณผู้ชมอันนี้เลยคอมเมนต์เลยนะแก้มดูเป็นลูกคุณหนูเหมือนแบบเราเพิ่งมีเมนอะดีมากดีแบบตอแหลอะอันเนี้ยคือดีจริงๆชื่อสีว่า Ethereal Gold เหรอ
เหมือนเราปัดแก้มเสร็จเอาเนี้ยทับไปอีกทีหนึ่งอ่ะอีนี่คือชนะอีนี่คือเจ้าหญิงจริงๆ
อันนี้เท่าไหร่คะนี้
อันนี้ 1,800 ค่ะ
เนี่ยใช้ได้นานมากด้วยนะเพราะว่าสีเขาติดตอแหลอันนี้คือน่ารักมาก
แม่เราลิปบาล์มและลิปสติกเหรอคะ
ตอนนี้ก็คือใช้ Laneige มาตลอดเวลาแล้วก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้
แต่ตอนนี้มันก็มีอะไรที่แซงคิวขึ้นมาแบบเหมือนแบบขึ้นทางด่วนนะคะเหมือนแบบเป็น Easy Pass
นั่นก็คือ Caremate ของน้องพีพีกับบิวกิ้นนั่นเองเพราะว่าเนื้อลิปมันนุ่มนวลชุ่มชื้นแล้วก็หอมด้วยนี่ดิฉันมีนะตัวเนี้ยหวานใช้พกติดตัวเลยอันนี้เป็น Caremate นี่แล้วเวลาทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีสีชมพูอ่อนๆระเรื่อระเรื่ออยู่เนี่ยเห็นไหม
เป็นปากแบบ
เนี่ ยและตัว lip mask เขาก็คือดีมาก lip serum เขาก็ดีก็คือดีหมดแหละที่เป็นของพีพีบิวกิ้นคือฉันก็ต้องดีฝากเลยนะคะ Caremate นะคะ และลิปสติกที่หวานชื่นชอบนะคะนั่นก็คือแบรนด์นี้นั่นเองค่ะโรแมนนั่นเองค่ะ
ต้องขอบคุณพี่เพลินนะคะช่างแต่งหน้าที่เป็นคนแนะนำให้หวานรู้จักหลังจากนั้นหวานก็คือมีเกือบทุกสีทุกคอลเลกชันของเขาเลย
และเนี่ยที่ถืออยู่นี่ก็คือคอลเลกชันใหม่ออกมาวันแรกเขาก็คือหมดสต็อกเลยทันทีทำไมแบรนด์นี้มันถึงขายดีขนาดนี้เพราะอะไรอ่ะ
ติดทนมากค่ะ ดูฉ่ำดูวาว
อ๋อที่สำคัญคือมันไม่ติดแมสจริงๆ
ใช่
สีไหนปังสุดของรุ่นนี้เอ่ยเอื้อนมาสิคะคุณน้อง
ก็ ถ้าเกิด4หรือไม่ก็เบอร์7ค่ะ
เบอร์ 4คืออะไรครับเบอร์ 4น้ำตาลเนี่ยหรอเราจะเป็นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้หรอ
เบอร์4 ออก
เบอร์ 7จะออกแดง
แดงเนี่ยเมื่อวานก็คิดอยู่เพราะตอนนี้ใช้สีนี้อยู่ค่ะ
Cherry Bomb แล้วหวานก็รู้สึกว่ามันก็ใกล้เคียงกับอันนี้ป่ะ
ใช่ค่ะใกล้เคียงกันเลยค่ะ
แล้วเราควรมีมา ควรมีอีกอ่ะเฮ้ยอ่ะหวานก็เอาก็ได้3สีพบกันนะคะโอเคขอบคุณค่ะเซรั่มต้องใช้อันนี้เลยหมดมา
พบกันได้สามตัวตรง
3-4 ขวดแล้วอันนี้ และนี่นะคะก็เป็นเซรั่มที่หวานใช้มาโดยตลอดแล้วก็จะใช้ตลอดมาแล้วก็จะใช้ตลอดไปมันก็คือ double serum ของ Clarins นั่นเองค่ะมันเป็น oil in serum ซึ่ง
พอได้ยินคำว่า oil ทุกคนก็จะกลัวมากแต่จริงๆคือมันไม่มันขนาดนั้น
คุณพี่คะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
4,900 ค่ะ 50 ml
4,050 ml อยู่ที่ 4,900 ตัวนี้มันช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ช่วยในเรื่องของ 5 ประการพื้นฐานความแข็งแรงของผิวเลยค่ะ เติมน้ำให้ผิว ให้สารอาหารผิว ช่วยในการหายใจ
เนื้อดีมากแล้วที่สำคัญพอเขาออกมาเป็นแบบเซรั่มที่ตาอันนี้ก็ดีมาก
ตัวนี้เป็นเนื้อเจลกับ emulsion ค่ะจะไม่ใช่น้ำมัน
ใช่คือดีมากคือแบบเนี่ยอย่างตัวนี้เนื้อเขาจะแบบมันมีอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอผสมแล้วเราก็ทาที่ตาเราได้เลย
คุณสมบัติเขาดีมากนะคุณพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือพื้นฐานความอ่อนเยาว์ของรอบดวงตาเลยค่ะสามารถใช้กับเซรั่มหรือว่า
เป็นไง
eye cream ตัวอื่นๆร่วมกันได้
เลิศต่อไปนะคะเป็นในส่วนของ Moisturizer
คืออันนี้ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วและปัจจุบันก็ยังชอบอยู่นั่นก็คือเซตนี้เลย
เซตคาเวียเซตนั่นเองเพราะว่าจุดเริ่มต้นที่ใช้เซตนี้เนี่ยคือเรารู้สึกว่าเป็นครีมที่ดูแบบ luxury มากๆแล้วพอวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ลองใช้จริงๆด้วยการซื้อเองด้วยนะกลิ่นมันหอมมันเนาะคุณพี่เนาะ
แล้วเวลาใช้แล้วมันรู้สึกแบบมันสบายอ่ะเวลาที่หวานไปต่างจังหวัดเงี้ยหวานจะพกแค่นี้เลยเอาคู่นี้ไปแค่นี้เลยจบ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
1,800 บาทค่ะ
เนี่ย 10,800 บาทแล้วอันนี้คะ
25,000 บาทค่ะ
นี่ 25,000 บาทส่วนใหญ่จะใช้คู่นี้เนี่ยวันที่แบบต้องการให้ผิวเราฟื้นฟูต้องการผิวเราฉ่ำเด้งอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ตัวนี้จะช่วยเติมน้ำให้ผิวเรากระชับผิวกระชับรูขุมขน
เลิศมากค่ะคุณพี่ขอบคุณนะคะ
Body lotion และ perfume
โอ้โหเอาจริงๆอย่างที่หวานเคยทำรีวิวน้ำหอมไปแล้วคือหวานมีน้ำหอมเยอะมากจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นที่สุดในดวงใจในปีที่ผ่านมานะคะนี้ค่ะ Tom Ford นั่นเองค่ะ และกลิ่นน้ำหอมที่สุดในดวงใจของหวานนะคะ White Suede นะคะจาก Tom Ford
คือหวานนะเป็นคนชอบกลิ่นวานิลาแล้วก็กลิ่นแป้งเด็กมาก
ซึ่งวันที่มาดมอันนี้ครั้งแรกอะเราก็รู้สึกว่ามันใช่เลยมันหอมอะ
เวลาเราใช้แล้วเรารู้สึกเหมือนเราเป็นเด็กอ่อนๆแล้วเราแบบมันดูบริสุทธิ์
ฉีดเลยดีกว่า คุณน้องค่ะอันนี้ขวดละเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ 9,300 บาทค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็น best seller มา
ใช่ค่ะ
เห็นไหม จริงๆนะส่วนผสมหลักของ White Suede มันคืออะไรอ่ะ
จะเป็นมาสค่ะ แล้วก็เป็นแบบพวก
อ๋อก็คือวานิลานั่นแหละถูกไหม่หลักมาเมื่อเช้าก็ฉีดมาฉีดไปอีก
ให้ความรู้สึกแบบ ใช
body lotion ที่หวานใช้บ่อยๆนั่นก็คือของ Jo Malone นั่นเองค่ะ Jo Malone อ่ะเขาจะเด่นเรื่องน้ำหอมถูกไหมหวานก็ใช้ body lotion กับ body cream ของเขาซึ่งหวานรู้สึกว่าหนึ่งที่ชอบคือไม่เหนียวเหนอะหนะมากแล้วกลิ่นน้ำหอมอ่ะมันเป็นกลิ่นเดียวกับที่เราใช้
แต่สมมติคนที่ผิวแห้งมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไป body cream เลยหนักๆ
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 3,000 กับ 50 บาทค่ะ
แล้วตัว body cream นะคะ
body cream อยู่ที่ 3,750 บาท
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วข้อต่อไปนะคะเป็น Eye Shadow กับ Eyeliner ต้องกระโดดมาที่ Sephora เพราะว่าเขามีขายในนี้ จะบอกว่า Eyeliner ที่หวานชอบที่สุดนะคะ ก็ได้แก่นี่เลยค่ะ Rare Beauty นะคะ หวานชอบมากอันนี้ เขาเป็น Eyeliner ที่แบบว่าเนื้อเขาอะฉ่ำแล้วก็ดำ
เวลามาแต้มไฟนะน่ารักมากนะเดี๋ยวแต้มให้ดู
อ่า
แล้วมันติดเลยแล้วมันดำอย่างนี้จริงๆ
กี่ไฟดีคะ
สักเจ็ดคือตอนแรกที่ได้มาก็คืออุ้ยตายแล้ว หัวใหญ่เท่าโลกเลยคุณ หวานซื้อเองอ่ะ อันเนี้ยเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะ ซึ่งหวานรู้สึกว่ามันดีมาก Rare Beauty อันเนี้ยอันนี้เท่าไหร่นะครับคุณน้อง 800 บาท อันนี้ถือเป็น best seller ของ Eyeliner ใน Sephora มาเห็นมาส่วนอายแชโดว์นะคะ ที่หวานที่ชอบก็คือหนีไม่พ้นนี้เลยค่ะ Pat McGrath นะคะนี่ คุณผู้ชมดูสีดิเนี่ยหวานเป็นคนชอบแบบทาอะไรวิบวับมาดูดิตายห่ากันไปเลยอ่ะตายไปเลย
มาก มีความแบบอุ๊ย
ยูนิคอร์นปะ Pat McGrath เขาดีตรงนี้เลยแบบดีมากคือหวานมีทุก
ยื
palette ของ Pat McGrath ชนะมากและไอ้พวกสีฝุ่นพวกนี้ที่เป็นสีด้านอ่ะก็คือไม่ตกด้วยนะชอบจริงๆ Pat McGrath อ่ะ ตาย
อ่ะแม่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็แบบอยากรู้ว่าแบบ quick question ของแม่มั่งดีกว่าเนาะ
โอเค
ผมตรงกับผมลอนแม่ชอบอะไร
จริงๆอ่ะเป็นคนชอบผมลอนแบบนิดๆแต่ว่าเนื่องจากสภาพผมอ่ะมันน้อยมากแล้วมันก็ไม่มีผมแล้วผมตรงอ่ะง่ายสุดรอด
แล้วรองเท้าส้นสูงกับผ้าใบล่ะคะแม่เลือกอะไรคะ
จริงๆชอบทั้งสองอย่างแต่ถ้าเอาความสะดวกสบายก็คือผ้าใบ
สองโปรแกรมในดวงใจที่ไปคลินิกแล้วทำบ่อยที่สุด
โปรแกรมแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องให้หน้าขาวกระจ่างใสโปรแกรมที่สองคือยกกระชับต่างๆ
รองเท้าที่ชอบมากของถูก vs แบรนด์เนม
จะบอกว่ารองเท้าที่หวานใส่แล้วหวานชอบจริงๆนะคือของ O&B
มันนุ่มแล้วใส่ยังไงอะเดินไม่เมื่อยเลย O&B ไม่เคยทำร้ายหวานเลยแม้แต่คู่เดียว
แต่ถ้าแบรนด์เนมอ่ะหวานก็จะใส่ได้น้อยมากเพราะหวานเป็นคนเท้าใหญ่
ก็จะมีกุชชี่ชาแนลรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ได้ก็จะซื้อของพวกนั้นใส่ก็คือ
สวยดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
แบรนด์เนมที่ชอบสุด2ใบในปีนี้
Hermès Kelly 20 กับโอ้ยากจังเลยอ่ะกับ Chanel สีสะท้อนแสงอันหนึ่ง
สองซีรีส์ในดวงใจในปีนี้
ซีรีส์ล่าสุดคือซีรีส์ที่ GR เล่นนะคะ
ที่เป็นเรียลิตี้โชว์ของคนเกาหลีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Squid Game Squid Game ยังรักอยู่แล้วถ้าเขามีซีซั่น2ก็คือพร้อมดู
หนังที่อยู่ในดวงจิตดวงใจในสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งก็คือ The Great Gatsby คือตอนนั้นดูเพราะว่าเรื่องการแต่งกายของเขาจริงๆ
เราไปคานแล้วเหมือนเขามีหนังกาล่ารอบนั้นคือสวยมากเขาจัดทุกอย่างสวยไปหมดเลยแล้วก็เพลงประกอบ Young and Beautiful ที่ Lana Del Rey ร้องก็คือยังเป็นเพลงในดวงใจของหวานถึงทุกวันนี้
Will you still love me when I'm no
ลองไปฟังดูแบบเรื่องนี้ดีมาก ส่วนหนังไทย ถ้าให้หวานดูแล้วดูอีกหวานชอบรถไฟฟ้ามาหาเธอ หวานรู้สึกว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกที่ดูมันจริง ดูมันเรียวจริงๆอ่ะหนักมาก
เพลงที่ชอบฟัง
ก็คือขอแค่ได้รู้
ตั้งแต่วันที่เขาติดต่อว่าจะให้พี่ชมกับน้องพีพีร้องเพลงด้วยกันเราก็ฟังเพลงนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้4 เดือนกว่าเชื่อไหมหวานยังฟังเพลงนี้อยู่ทุกวันเมื่อเช้าก็ฟังอยู่
แล้วก็จะดูคลิปร้องข้ามกำแพงอ่ะเกือบทุกวันเลย คือเพลงนี้เป็นเพลงที่หวานรักจริงๆ ขอแค่ได้รู้ของพี่มิ้นท์มาริวันคือดีมาก
สองเทปที่ชอบมากที่สุดในสับปากหวานเจี๊ยบของเราคือเทปไหนบ้างคะ
ลองข้ามกำแพงพี่คริส เพราะวันนั้นน่ะคือมันดูวุ่นวายมากก็คือเป็นเทปที่ชอบมากๆเทปหนึ่งเลขเทปหนึ่งอ่ะที่ชอบมากๆก็คือ one day trip ที่ภูเก็ต
อย่างที่หวานเคยบอกไปแล้วว่าแม่หวานน่ะอยู่ในบ้านน่ะปีหนึ่ง365 วันเขาอยู่บ้านไปแล้วประมาณ300 วันอี50 กว่าวันนั้นคือออกไปโรงพยาบาล
เหมือนสุขภาพเขาว่าแข็งแรงขึ้น หวานก็เลยบอกกับเพื่อนที่ชื่อปอยว่าพาไปภูเก็ตหน่อย หวานเห็นเลยว่าแม่หวานมีความสุขมากได้ขึ้นเรือ มันยากลำบากนะ แต่เขาขึ้นไปแล้วเขาก็มองฟ้ามองทะเลหวานรู้เลยว่าเขามีความสุขมาก เทปนั้นเป็นเทปที่ happy มากโดยส่วนตัวนะคะ ชอบอันนี้ด้วย และนี่นะคะก็คือ favorite ของหวานทั้งหมดค่ะ ว่าหวานชอบอะไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่หวานใช้จริง ๆ แล้วก็ชอบจริงๆ
ขอบคุณทุกๆแบรนด์นะคะที่สนับสนุนกับสับปากหวานเจี๊ยบแล้วก็ส่งของส่งสินค้ามากมายมาให้หวานได้ลองใช้นะคะ
หวังว่าปีนี้นะคะ หวานก็จะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆแบรนด์เหมือนเคยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย